สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม TOON SAI SUIT ครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Roblox ที่ชื่อว่า Creatures of Sonaria ไม่เสียเวลาเริ่มเลยดีกว่า เอ้ยเปิดมาก็ ช่างแม่ง นี่ นี่อะไรเนี่ย ช่างแม่ง นี่โอ้ บรรยากาศสวยงาม มันทำให้นึกถึง มันเล่นไงวะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงผมเจอเนื้อแล้วทุกคน ผมเจอเนื้อแล้ว ผมกินเนื้อ ผมกินเนื้อ เฮ้ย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  กาเมล่า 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 เฮ้ย ผมเจอละ T-Rex T-Rex ป่ะน่ะ T-Rex ไหม อะไรวะ อ๋อ มันต้องกดค้างก่อนแล้วกูไปกดย้ำ ศึกษาปุ่มแบบ control ไม่มีอะไร shift วิ่งเฮ็ดเป็นการดมกลิ่นหนึ่งนี่ ไม่แน่ใจ เฮ้ย เราตามเจ้ากาเมล่าไปดีกว่าฮะ ดูมันน่าจะตัวใหญ่แล้วน่าจะคุ้มครองเราได้ เจ้ากาเมล่า เฮ้ยนั่นไงเจ้า T-Rex หรือกาเมล่าจะตามล่า T-Rex อยู่วะ เฮ้ยบ้าน่า เฮ้ย เอ้า เอ้ากาเมล่าจมดินกาเมล่าจมดิน อ่ะช่างแม่ง เรามาดูเจ้า T-Rex ดีกว่าฮะ เราจะมาชมแล้วนี่เจ้า T-Rex นี่ทำไม T-Rex มันงี้วะ นี่เอาเอาจากกาเมล่าตื่นแล้ว ตอนนี้กาเมล่าอ้าว เฮ้ย T-Rex T-Rex กลายเป็นมัมมี่ไปแล้ว โอ้ นี่น่าจะเป็นโอเอซิสนะ นี่โอ้ยมีเจ้ากาเมล่าด้วย นี่น่าจะเป็นโอเอซิสกินน้ำได้ไหมน่ะ อ๋อนี่ไง drink น้ำ เอ้ยผมว่ามันต้องมีการล่าหน่อยละ ผมว่าผมตัวเท่านี้ผมล่าสัตว์ใหญ่ได้เลย ผมจะเริ่มจากล่าสิ่ง เล็กๆอำนวยความสะดวกที่ไม่หนักหัวผมมากกาเมล่าแม่ง กาเมล่า โอ้ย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  โอ้ยยังแม่งเอาถ้ากูตายแล้วกูจะเล่นเหรอ เอาเอาเอา เอาเหี้ยเนี่ยกูตกแบบโอ้เอาไหมฮะเราเสียไปสามชีวิตแล้วเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม นี่เนยโอ้ยสวยสวยเอ้ยเปิดมาผมเจอตัวอะไรไม่รู้อะมันเหมือนกับ แคทแนปเลยโอ้ตั้งนานผมเพิ่งนึกได้ครับ ลืมปิดเพลงไอ้เหี้ยมาครับ นี่โอ้ยบรรยากาศทำให้นึกถึง เฮ้ย มันน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับไอตัวในเบนเทนนะแต่มันเท่กว่าเยอะเลยเพราะตามันแดงมากผมชอบนะ ชอบในความเท่ของมัน เฮ้ยผมได้ยินเสียงคำราม โอ้โห เสียงคำรามไม่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาเลย สงบเนาะ สงบกันไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยผมกัดแรงขนาดนั้นเลยเหรอกัดทีเลือดออกเลยอะแล้วเลือดแม่งก็ โลเกตมากอ๋ออ๋อผมบินไม่ได้เอา stamina ผมหมดผมโดนละผมโดนละผมโดนลักพาตัวละอะไร เฮ้ยผมเจอตัวเท่าๆกับผมละมันดูไม่มีพิษมีภัย เฮ้ยมันหมอบให้ผมด้วย รู้มั่งที่นี่ใครใหญ่อะ นี่โอ้ยทำไมมือมันใหญ่อย่างวะ อ๋อไม่ใช่มือนั่นปีกนี่วะ อ๋ออ๋อนั่นเจ้าทีเล็กสีชมพูมาแล้วเฮ้ยนั่นตัวอะไรอะ ไฟลุกโชนอย่างขุมนรก ขุมนรกอเวจีเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าไม่มีอะไรอุ้ยนี่อุ้ยทำไมมันเท่จังวะ ทำไมมันเท่จังอ่ะอุ้ยเขาแบบมีดาบปักอยู่ที่หัวด้วยเขาเจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมกัดแล้วผมติดไฟ ผมติดไฟเฮ้ยทำไมตัวเขามันดูทรงพลังจังวะ มันแบบ ตอนนี้ผมขอกินน้ำดับไฟดีกว่า อ๋อเขาจะหาเรื่องผมเขาจะหาเรื่องผม หาผิดคนซะแล้วไอ้น้อง นี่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 โดนชอบไปดินี่นี่นี่ไปดินี่ไปดิกัดแรงนี่นี่ นี่ไง เอ้ยเอ้ยเต็มไม่ได้หมด เฮ้ยเหี้ยนกไอ้เนี่ยบินในน้ำได้ด้วย หรือกูเป็นแมวน้ำวะ นี่โอ้นี่อ๋ออ๋ออ๋อผมผมหมดแรง หมดแรงหมดไฟในการตัดคลิปทำไมเนื้อแม่งเยอะจังวะ มีใครมาตายแถวนี้เยอะชิบหายเลยนี่โอ้ยแถวนั้นดูอุดมสมบูรณ์มาก เฮ้ยเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมออกซิเจนผมต้องการอากาศหายใจผมจะมาตายไม่ได้ผมจะมาจมน้ำตายโง่ๆไม่ได้ นี่นี่ผมจะขึ้นฝั่งแล้ว ผมจะขึ้นฝั่งแล้วท่านผู้ชมนี่โซโลพอดอยู่ไม่ไกลผม
Surprise, motherfucker.
นี่เอา เอาไอหมาใน ไอหมาในโอ้ยระทึกมากครับผมโดนผมโดนไล่ผมโดนไล่ผมติดผมโดนไล่ผมโดนไล่มันแบบ